กลับบ้านกันทุกคน อุ้ยแม่มันจำหนูได้ด้วยอ่ะ
ทำไมกาแฟไม่เคยเห่าอย่างนี้นะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อู้อะ ได้แป๊บหนึ่งนะไปแล้วเหรอ ขึ้นมานี่มา ขึ้นนี่เร็ว เฮ้ยเร็วมานี่มานี่ เหม็น
โอ้ใช่ไหม
โอ้ยหน้าบูดเถอะว่ะ
อ๋อครับปริญญา
เออรับปริญญากับฝ่าชาย อาอวยพรให้นี่ ได้ใบได้ทำงานได้เงินล้าน
ว่าหอดล้านกัน
เอา เอาให้มันหอดร้านจนกว่าสิได้ซื้อบ้านซื้อรถได้ ปากพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์เด้อวยพรให้มันแน่ เฮ็ดงานนี่ยังก็อย่ามีอุปสรรค ให้มันได้เงินล้านไวๆสิได้มาใส่หนี้ใส่สิน อ่าอวยพรให้มัน
อ้าวเจียนี่คือว่าเห็นมีหยัง
นี่มันอยู่ในนี้หรือเปล่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง สาธุสาธุ
ยกมือยกมือรับพร
อ๋อนี่คือจะให้บอลละ
เอ้าล่มล่ม
ตั้งขึ้น
เจ้าผู้สัตว์ชากว้างเอาของขวัญมาให้ตา
คุณน่ะ ของควร
ให้เจ้ายื่นย่อมันพันปีขามดวงให้เจ้าสุขในกาย สบายในตัวพองใสในเนี่ยเจ้าอย่าทำใจเศร้า ตัวเจ้าสิมนหมอง เทวบุตรเพิ่นก็อยู่ชั้นหาเทวดาเพิ่นก็อยู่ชั้นสี่
เอาคาถาใส่น้ำเด้อตา
แม่ธรณีเพิ่นก็อยู่ชั้นใต้ขอให้มาช่วยอยู่ช่วยไว้ขอให้พรสาธุเฮ็ดงานอีหยังก็ ให้ได้เงินได้คำได้หลายเด้อ
สาธุ
วันนี้ก็สาธุอ่ะ
ได้เก้าล้านสิบล้านพนละมาปั่นพ่อใหญ่ใส่เนี่ยอย่าให้ติดให้ขัดเฮ็ดงานอีหยังก็ได้
สาธุ
ไปได้ดี พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ช่วยอยู่
อย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้น
คนงามเติบเลยเนาะพระราชนี
นึกว่าจะชมหลาน
อืม หลานไม่ไหวที่หลัง จ้าเถอะ อย่าเก็บอย่าไข่ มีแต่ความดีๆเขามาอยู่น้ำ รับจักปีหลัง
ยังไม่ถึงปี รับ
อืม
ตอนไหนนะแม่กุม
ตอนที่ข่อยไปกรุงเทพแล้วพอ
กุมภาปะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
กุมภาหรือมีนานะ กุมภามีนาปะ
ไม่จำไม่ได้
มีการศึกษา
ปีนี้แหละ
พศหกเดือน
หกหกหกเจ็ดปี
ปีปีจบปี
นี่
จบปีหกหกไง
ห้านตั้งไว้หน้าบ้านนี่แบง
ไปห่าง นี่เลยประตูเล่นเนาะ
อืม
แตกต่างเมียหลายอยู่เลย
คนมาเห็นกะติ
อะ
คนนั้นก็จะเห็น
คนจะคอยสิเห็น ไปไว้ในบ้าน
สวยดีนะ
เอาไปเปรียบเอาไปวางเทียบกับพี่สตาร์ที่สวยเหมือนพี่สตาร์เปล่า
กว่าจะได้รับโอ้โห
แต่เสียงานมาไทย แบบนี้
ไม่ได้เสีย
บักยกเยอะใส่เนี่ยบักยกเยอะหน้าสิ
โยกอยู่บังเก่าบ่ได้ไปเอามาไปใส่เลย
ผู้สาวยังไม่ตื่นเลยลูก อันนั้นไม่ใช่พี่ดอกนะ ทุกคน
ไฟ ไฟตอนคืนไฟตอนกลางคืนมันติดใช่ไหมตาดำตาดำยายเขียนว่า
แม่มาสิ
ไปติดมีไฟด้วยเหรอแกถามนี่อ๋อไฟไฟนั่นไงโซลาร์เซลล์
แม่มาสิ เข้ากล้องมาสิ
ฮะ ไม่อยากเข้าเลยไม่สวย
อ๋อ
จะเข้าทำไม
ปีที่แล้วยังไม่มีบ้านเลยนะต้องภาคภูมิใจในตัวเองนะ
ฮะ นี่แหละบ้าน คงจะมีหลังนี้หลังเดียวแหละไม่ทำอีกแล้ว <laughs> ทำครัวทำห้องน้ำก็พอแล้ว
ฝนตกอย่างทุกคน ตอนนี้ฝนตกอย่างแรง คลิปวิดีโอแบบนี้มานานแล้ว มาเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดู เขินอยู่นะเนี่ย <laughs> เขินอยู่นะเนี่ย แม่ช่วยถือหน่อยดิ
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะ
ไม่กลางไหมกลางร่มไหม
จริงๆไม่ต้องก็ได้แต่กลัวแบบกลัวกลับไปทำงานแล้วแบบไปอาชิวไปจาม ไม่สบาย อืม เจอ วกกลับ <sighs> มา แป๊บหนึ่งก็ได้กลับแล้วเนาะ มีแต่คนอยากให้อยู่ต่อ ดูหมานั่งข้างหลังตัวนั้นสิ <laughs> เอ้ย ชาเย็นไม่ได้นะ ลูกกระเจี๊ยบ หนูตั้งชื่อให้ใหม่แล้ว
เดี๋ยวแม่จะไปเกี่ยวหญ้า
มันชื่อว่า ลูกกระเจี๊ยบ แล้ว ก็จะประมาณนี้
แดดออกนะ
กล้องเก็บได้แค่นี้นะ เพราะไม่มีแดด
เออจะทำไงได้ล่ะ
ดูดิ
นี่แหละถ้าจะทำเตี้ยๆอย่างเงี้ยมาทำไปทำเหมือนของเราอ่ะมันขึ้นได้อย่างนี้แหละ
ใส่หางด้วย ใส่หางด้วย ทำไมมันควันเยอะอย่างนี้นะตาเป็นปกติเหรอ
อืม
นี่ถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่เขาคิดว่าไฟไหม้แล้วน่ะ มีกิ่งแล้วนะ อย่างเงี้ย
มันให้ลมน่ะมันไปทั่ว